เริ่มไม่น่ารักละ
ผมไม่รู้อะไรเลยผมหมายถึงว่ารู้รู้ว่าต้องเล่นด้วยกันแต่หมายถึงว่าความรู้สึกไม่รู้คือ ไม่รู้จะทำตัวยังไงไม่รู้ว่าจะคุยกัน
รู้เรื่องไหม
เออแบบจะคุยกันรู้เรื่องไหมจะแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า ยากสิ่งที่ผมโดนผู้บริหารของช่องวันโฆษณามามันก็ hardcore เหมือนกับว่าแบบนี่เขาระดับแบบว่า
ว่า
คือคือเมื่อก่อนแล้วพอผมไปย้อนดูผลงานของพี่อ่ะคือก็เก่งอ่ะเก่งมากอ่ะแล้วแบบมัน
อืมอืม
มันเกรงอ่ะว่าแบบเอ้ยผมจะรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งเวลา ได้ทำงานกับคนเก่ง
อันนี้คือก่อนเจอใช่ไหมแล้วพอเจอแล้วอะ
ใช่อันนี้ก่อนเจอ หุ้ยยิ่งดีเลย
แหม ตรงปกไหมที่เขาโฆษณา
<laughs> ไม่ตรง ไม่คือผมจะชอบเตรียมตื่นเต้นอะแต่พอเอาเข้าจริงๆพอเข้าไปทำงานจริงอะผมไม่สนหรอกพี่
อืมเขาดูไม่ตื่นเต้นนะ
วันแรกที่เราเจอตอนไม่ว่าจะเวิร์กช็อปหรืออะไรก็ตามอะรู้สึกว่ามีความเป็น องค์หญิงเหรอแต่ว่าพอพอเรามาถ่ายแล้วลุยด้วยกันหนัก
พอเจอในกองก็คือสภาพไม่ใช่ละ
ๆเออแบบหมายถึงว่าพอพอมันเข้าโหมดลุยอะความองค์หญิงนั้นมันมันมันหายไป แล้วไม่ใช่ไม่ดีนะ มันดีกว่าเดิมอีกคือรู้สึกว่า ตอนแรกที่มองว่าเป็นองค์หญิงอาจจะรู้สึกว่าหุ้ยเข้าหาไม่ได้แน่เลยแบบเข้าหายากแต่พอสิ่งนี้หายไปปั๊บมันกลายเป็นว่าเราพร้อมจะเข้าหากัน โดยที่ ไม่ต้องพยายาม
อ่ะก็เบื้องต้นก็แน่นอนก็รู้ว่าเขาเป็นแบบนักแสดงที่แบบ คือด้านการแสดงได้รับการยอมรับแล้วทุกคนก็ต้องบอกว่าแบบเก่งมากแล้วทุกคนก็บอกว่าแอปไหวไหม
เฮ้ยไม่ใช่
แอปจะไหวไหมอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นแอปต้องเตรียมตัวดีๆแล้วก็แบบแต่เขาจะมีความเป็นติดๆนะอะไรแบบเนี้ยเอาเราก็เริ่มแล้วแบบเอ๊ยยังไง
รู้เลยใคร
ใช่ ความรู้สึกแอฟคือแอฟคิดว่าต่อเขาเปิดก่อนคือมาถึงเขาแบบบอกเลยว่าแบบเฮ้ยคือพี่มีอะไรแบบบอกได้ทุกอย่างเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะเราก็รู้สึกสบายใจ
มันเพราะสารตั้งต้นมั้งพี่ที่แบบว่าตอนแรกผมรู้สึกว่าแบบ เรากำลังจะเจอกับกำแพงที่เหนือชั้นกว่าเรามากๆอ่ะ แล้วเรารู้สึกว่า เออ มีสิทธิ์ที่เราจะไม่ถึงเขา เราอาจจะต้องกางของเราก่อนว่าเฮ้ยพี่ผมอะมีเท่านี้ ถ้าเกิดมีอะไรพี่แบบบอกได้เลยนะเพราะเราอ่ะอยาก อยากขึ้นไปได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ พอเป็นคู่เล่นกันมันต้อง balance กันมั้งแบบ มัน มันขาดขาดเกินเกินไม่ได้อะเราเราเราต้องอยู่ด้วยกันจริงๆต้องไปด้วยกันต้องฟังกัน ต้องคุยกัน
ก็แบบ อืมจนนี่จนจะถ่ายจบแล้วก็ยังเนี่ยก็ยังจะต้องแบบเกาะเขาอยู่อย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ไม่ก่อ
ไม่คือคือหมายถึงว่ามันกำลังใจ คือเป็นกำลังใจด้วยให้ความมั่นใจด้วยแล้วก็ในทางปฏิบัติคือเขาก็ช่วยเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้แบบ อ่ะถือโอกาสนี้ขอบคุณเลยละกันค่ะ จริงๆขอบคุณจริงคือคือเอาจริงๆตอนแรกแอฟก็รู้สึก ไม่ ไม่คุ้นอ่ะไม่เคยมีนักแสดงคนไหนที่แบบ จะมาบอกแอฟว่า พี่เราเป็นเหมือนเราเป็น partner กันแบบเนี้ยเราต้องแบบต้องเชื่อใจกันนะอะไรเงี้ยผมจะไม่มีวันปล่อยมือพี่ผมจะอยู่กับพี่ตลอดพี่จะเล่นไปเลยร้อย take ก็ได้ผมก็จะอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเราตอนแรกฟังก็ยังแบบ อื้อหือ พูดเก่งเนาะ เงี้ย อ่าก็คือแบบ พูดเก่งในที่นี้หมายถึงว่าคือเรารู้ว่าเขาพูดด้วยความจริงใจแต่ว่าเฮ้ยเออประโยคเราเนี้ยแล้วมันฟังแล้วมันมันมัน touching เราแต่มันไม่ใช่แค่นั้นไงตลอดตลอดแบบโอ้ยเราถ่ายกันมาแปดเดือนนะประมาณนั้นนะคะ
ใช่ประมาณ
คือเขาก็ทำให้เราเห็นจริงๆตั้งแต่ต้นจนถึงเนี่ยจะปิดกล้องแล้วและยิ่งโดยเฉพาะช่วงเวลาที่แอฟแบบเกิดวิกฤตของแอฟแอฟจะมี วิกฤตเรื่องนี้ประมาณสักสองรอบใหญ่ๆใหญ่ๆที่แบบหนักๆแล้วรู้สึกว่า
อ่าสอง
เฮ้ยหรือว่าเราไม่ไหวแล้วในทางนี้อะไรเงี้ยคือรู้สึกเอาง่ายๆตรงๆคืออยู่ๆก็เล่นไม่ออกแล้วมันก็ช็อกไปเลยแบบรู้สึกตกใจตัวเองว่าเฮ้ยทำไมเราเราเป็นได้ขนาดนี้เรา มันคงมีสาเหตุอะค่ะแล้วคนนี้ก็จะชอบถามตลอดเลยถามตลอดไหนอาการเป็นไงเล่าสิ บางทีก็เล่าไม่ถูกอะเหมือนบางทีไม่รู้ตัวว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาคือต่อก็ พิสูจน์ให้แอฟเห็นว่าเฮ้ยเขาอยู่ตรงนั้นจริงๆแล้วเขาเป็นแบบ เขาเขาเต็มใจแล้วก็แบบช่วยเหลือด้วยความจริงใจด้วยความแบบสุภาพ ช่วยแบบทุกทางคือแบบเล็กๆน้อยๆเขาก็ช่วยช่วยนวดช่วยบีบมือช่วยอะไรอย่างเงี้ยช่วยบิวช่วย หรือแบบแนวแบบ acting coach เขาก็ช่วยแล้วก็แต่ที่แน่ๆคือเขาช่วยทำให้เราแบบสบายใจแล้วก็เรียกความมั่นใจกลับมาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะบอกเสมอแบบลุยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมอยากเป็นคนที่โตกว่าพี่แอฟซึ่งเป็น <laughs> ต้องแต่งเป็นลุง
อ่ะงั้นคำงั้นคำตอบก็คือไม่เล่น
ไม่ใช่ ไม่เคยพูดเลย พี่อะนะ
ไหมนึกไม่ออกละ
ไม่มี หยอก
อ่ะก็อยากเปลี่ยนบทบาทบ้างเรื่องนี้แอปนำตลอดเลยแล้วเขาก็จะเป็นแบบฟังมีอะไรก็ฟังเอาออนฟังเอาออนอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นแบบงุ้งยิงบ้างอ่ะมาให้เขานำบ้าง
ได้เดี๋ยวไว้ผมจะถ้ากลับมาเดี๋ยวผมจะมาเล่นเถื่อนๆกับพี่
อืม
ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ที่ติดตามมาตั้งแต่ก่อนก่อนโปรเจกต์เริ่มก็ขอบคุณ ใครหลายๆคนที่ ยังเอาใจช่วยโปรเจกต์เราเราไม่ได้ทำโปรเจกต์ที่มันออกมา perfect แต่เราก็พยายามเต็มที่ในสิ่งที่เรามีเนาะวันนี้เราเลยแค่รู้สึกว่าเราอยาก ให้ คนดูเอาใจช่วยพวกเราจริงๆอยากเราอยากให้เขาให้กำลังใจเราไปจนถึงจบจริงๆ
ก็ง่ายๆเลยค่ะก็อยากให้คนดู มีความสุขไปกับพวกเรานะคะเพราะว่าตอนเราทำงานกันเราก็ happy มากแล้วก็เมื่อคนดูดูแล้วแบบ happy สมมติเนี่ยมี scene อะไรที่เขาดูแล้วเขาคลิกแล้วเขาแชร์กันอะไรเงี้ยเวลาเราอ่านคอมเมนต์เราก็แบบชื่นใจอะค่ะคือก็ขอให้ดูละครอย่างมีความสุขแล้วกันค่ะ